Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นการศึกษาสำหรับทุกช่วงวัยสำหรับประชาชนและนักเรียนนักศึกษา ที่มีความสนใจในเรื่องต่างๆ ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม จากการเรียนและหลักสูตรต่างๆ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองปรือ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ อาทิเช่น บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดประชาชน และจากปราชญ์และภูมิปัญญาชาวบ้าน ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองปรือ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ที่เชิญชวนให้แก่ผู้ใช้บริการได้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้ลงมือปฏิบัติ ได้ทดลองในสิ่งที่ผู้เรียนสนใจ และต้องการหาความรู้เพิ่มเติม มีการจัดหาสื่อ หนังสือ สื่อออนไลน์ เพื่อตอบรับความต้องการของผู้รับบริการอย่างหลากหลาย อีกทั้งยังส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อตอบโจทย์ กลุ่มวัยแรงงาน ที่ต้องการศึกษาและพัฒนาตนเองเพื่อต่อยอดอาชีพ และการสร้างอาชีพที่ยั่งยืน ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองปรือ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ อาทิเช่น กิจกรรม Learn to Earn ที่ส่งเสริมให้กับนักศึกษาที่เรียนจบแล้วมีงานทำสามารถหารายได้ได้ด้วยตนเอง ส่งเสริมการเรียนรู้การทำผลิตภัณฑ์ เพื่อลดรายจ่ายภายในครัวเรือน และส่งเสริมการประกอบอาชีพ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองปรือ ได้สนับสนุนกิจกรรมการเรียนการสอน สถานที่ห้องสมุดประชาชน ให้แก่นักศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองปรือ อีกทั้งยังจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาได้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเพื่อให้เกิดการเรียนรู้เพิ่มเติมจากการเรียนภายในห้องเรียน ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองปรือ จึงขอเชิญชวนประชาชน เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในการจัดการศึกษาใน 3 รูปแบบ ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองปรือ